สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ จะเป็นพลังงานโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้เนาะ วันนี้นะคะพี่หมอจะให้ไพ่นะคะ มาบอกหรือเตือนเนาะคนทั้งเกิดทั้ง 7 วันนะคะ จะมีว่า จะบอกว่า 8 วันจริงเนาะต้องเป็นวันพุธกลางคืนด้วยนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ขอโทษค่ะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เราจะมาดูกันเลยเนาะพลังงานโดยรวมของไพ่จะบอกกล่าวอะไรบ้างก็คือ สิ่งที่คุณต้องระวังหรือว่า ควรต้องระวังตัวในการทำหรือการปฏิบัติว่าเหมือนว่าคุณอาจจะมีดวงในด้านตรงนี้ต้องให้เฝ้าระวังลักษณะประมาณนี้ค่ะ ดวงตก หรือว่าเรื่องการเงินนู่นนี่นั่นเนาะขอให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ อันดับแรกอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยและขอให้ไพ่ของหมอบอกมาด้วยความแม่นยำนะคะ การเฝ้าระวังของคนในแต่ละวันเนาะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ มาดูกันทีละวันแล้วกันนะคะ ที่หมอบอกเนาะเปิดทีละใบเลยดีกว่าเนาะอ่ะอันดับแรกอธิษฐานจิตให้เรียบร้อยนะคะ มาดูคนที่เกิดวันจันทร์เลยนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกที่เฝ้าระวังคืออะไรบ้าง ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ ยิ่งแชร์มากนะคะ คุณก็จะมีบุญกุศลในการทางทานบารมีมากขึ้น แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะ หมอต้องบอกเลยว่าการช่วยเหลือผู้คนอื่นคุณช่วยเหลือได้นะคะ แต่คุณจะเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น ค่อนข้างจะเห็นชัดเลยนะคะทำคุณคนไม่ขึ้นเวลาช่วยเหลือใครค่ะ ตัวคุณเองอะจะเป็นคนที่จะต้องเดือดร้อนหรือลำบากหรือคนที่เราเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเขาหวังเข้ามาในด้านที่ว่าเขารู้สึกว่าเราใจดี เราช่วยเหลือเขาได้หรือบางครั้งตัวเองก็จะไม่มีค่ะช่วยเหลือคนอื่นจนต้องเดือดร้อนเนาะระวังการช่วยเหลือการ support ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหน้าที่ต่างๆเนาะบางทีมีหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะทำให้เราเสียงานเสียการได้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะ ห้ามค้ำประกันใครเล่นแชร์เล่นอะไรเงี้ยหุ้นต้องระวังไว้นิดนึงดูคนที่ไว้ใจได้ หรือบางคนใกล้ชิดสนิทสนมอาจจะไว้ใจไม่ได้ แต่คุณเป็นคนที่ มีทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดารักษาปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ หรือดวงเคยอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับทางน้ำมาแล้วในตอนเด็กนะคะ ที่หมอบอกเนาะหรือมีรอยแผลเป็นนะคะ คือเกิดจากเขาเรียกอะไรเจ้ากรรมนายเวรที่หมอบอกนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ ขอแต่สิ่งที่ดีๆชีวิตเราก็จะมีแต่ความราบรื่นมากขึ้นนะคะ ขอให้พบเจอคู่ที่ดี ขอให้พบเจอคนที่ดีเข้ามาช่วยเหลือ support นะคะ คนที่ไม่ดีก็ขอให้ออกจากชีวิตไปเนาะพยายามกรวดน้ำนั่งสมาธิสวดมนต์ดีๆนะคะ ชีวิตคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเนาะมาดูสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างดวงจะมีในด้านไหนที่เฝ้าระวังมั่งนะคะ เรามาดูเลยคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ด้านสุขภาพค่ะเป็นหลักเลยสุขภาพนะสุขภาพร่างกายเป็นคนที่นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอทำงานหักโหมไม่มีเวลานะคะหรือว่ากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เพราะคุณจะห่วงคนรอบข้างมากกว่าตัวเองนะคะในไพ่ใบนี้สำหรับคนวันอังคารนะดวงของคุณที่ พี่ไพ่ของหมอหรือครูบาอาจารย์หมออาจจะไม่ได้เจาะจงคุณโดยตรงแต่เนี้ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์สูงของคนในแต่ละวันเนาะที่หมอเห็นนะคะจะพูดกันไปตามที่หมอจับไพ่เนาะจะเป็นคนที่ห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะคะต้องรักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองดีๆพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ ให้เบาเรื่องการดูแลคนอื่นบ้างต้องกลับมารักตัวเองมากในไพ่ใบนี้นะคะใครที่เป็นโรคประจำตัว หรือมีอาการเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้นะคะคุณจะเจอยาดีหมอดีรักษาหายนะคะแต่ขอให้หมั่นไปถวายสังฆทานเกี่ยวกับเครื่องยาเติมพระเขาเรียกอะไรนะเติมน้ำมันตะเกียงแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับแก้เคล็ดนะคะทำบุญเกี่ยวกับโลงศพผ้าห่อศพบุคคลยากไร้หรือการทำบุญกับโรงพยาบาลพระสงฆ์ที่เจ็บป่วยนะคะอาพาธจะดีกับตัวคุณนะคะสำหรับคนวันอังคารเนาะ มาดูเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะเป็นอย่างไรบ้างคนที่เกิดวันพุธนะคะ ดวงคนที่เกิดวันพุธค่ะ จะมีความคาราคาซังกับเรื่องคู่ครองคนรักนะคะเนาะคนรักคู่ครองเนี่ยเข้ามาเหมือนเป็นคู่อุปถัมภ์กันสักระยะหนึ่งสุดท้ายนะคะมีความไม่เข้าใจบาดหมางมีการทะเลาะมีปากมีเสียงหรือคุณเป็นคนไม่ยอมคนก็ได้ในไพ่ใบนี้คนที่เกิดวันพุธนะคะจะเป็นคนที่หัวเด็ดตีนขาดเด็ดเดี่ยวลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดทำแล้วเราตั้งใจทำจะทำให้เต็มที่คุณจะเป็นคนใจใหญ่บางทีจะหมดเงินหมดทองหมดข้าวของที่มีค่ากับบุตรบริวารคนรักนะคะต้องดูแลตัวเองและ save ตรงนี้นิดนึงนะบางทีให้เขาหมดจนตัวเองไม่เหลืออะไรค่ะต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วคนรักคู่ครองถ้าเกิดเราไว้ใจมากเราให้ใจเขาอ่ะเขาชอบเนรคุณเราต้องระวังไว้นิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนาะดวงขึ้นมาค่อนข้างจะเด่นนะคะ ส่วนการที่จะแก้เคล็ดนะคะบริจาคเลือดนะคะ ผ้าห่อศพโลงศพนะคะที่หมอจะแนะนำแม้กระทั่งการนั่งสมาธิปฏิบัติอยู่ที่บ้านนะคะวันละ20นาที30นาทีคุณทำเลยนะคะจะมีพลังงานด้านบวกมากขึ้นเพราะคุณเป็นคนที่ใช้สติปัญญาเยอะนะคะคนที่เกิดวันพุธจะมีอารมณ์เหนื่อยในด้านนี้มากนะคะเพราะใช้พลังงานเยอะมันก็จะมีความเครียดความกังวลกับสามีภรรยาลักษณะประมาณนี้ค่ะ พยายามกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆตรงนี้จากหนักก็จะกลายเป็นเบาจากร้ายนะคะมันจะกลายเป็นดีนะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะมาดูนะคะดวงคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะเรามาดูกันเลยสิ่งที่เฝ้าระวังนะคะใครที่ติดเล่นการพนันขันต่อนะคะโลกโซเชียลออนไลน์บางทีอาจจะเป็นเหตุทำให้คุณเสียเงินเสียทองได้หรือว่าไปเชื่อคนอื่นมากเกินไปนะคะบางทีมีความคิดเหมือนเป็นของตัวเองแต่พอโดนเขาชักจูงคุณจะไปไวในไพ่แบบนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะคะด้วยบางทีโดนหลอกลวงในด้านของโลกโซเชียลออนไลน์เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนแม้กระทั่งเรื่องแฟนเรื่องคู่ครองบางทีเขาเข้ามาหลอกลวงเราค่ะต้องระวังไว้นิดนึงเพราะคุณเป็นคนเชื่อคนง่ายนะในไพ่ใบนี้ ดีๆดูอะไรต้องดูข้อมูลดูเขามีตัวตนไหมจะส่งอะไรจะทำอะไรต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบนิดนึงนะคะเพราะจะหมดเงินไปโดยที่แบบ เรื่องไม่เป็นเรื่องซะมากกว่านะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะต้องระวังไว้นิดนึงค่ะการงานการเงินค่อนข้างจะดีแต่ก็ต้องระวังในเรื่องการโดนหลอก โดนโกง ลักษณะประมาณนี้จะมาในด้านโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าความรักก็มาในด้านโลกโซเชียลออนไลน์บางทีไปแอบรักเขาแล้วนึกว่าเขาจะรับตอบสุดท้ายไปส่งนู่นส่งนี่เขาค่ะเหมือนหมดเงินไปเปย์ให้เขาแล้วสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยค่ะหน้าได้เห็นแต่หน้าแต่ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวด้วยเนาะระวังไว้นิดนึงเพราะความใจดีของเราเขาอาจจะเข้ามา เขาเรียกอะไรนะใช้ผลประโยชน์จากเราก็ได้ต้องระวังไว้นิดนึงคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะถ้าเกิดจะทำบุญทำทานนะหมอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับ อะไรนั้นเติมน้ำมันตะเกียงนะคะเกี่ยวกับไฟ ค่าน้ำค่าไฟอะค่ะจะดีกับตัวคุณจะมีแสงสว่างชีวิตและมีความฉลาดเฉลียวมากขึ้นเนาะบางทีฉลาดแต่ไม่เฉลียวอย่างเงี้ยค่ะที่หมอบอกนะคะทำบุญในด้านนี้แล้วชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้านที่ดีขึ้นแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระก็ช่วยได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ มาดูเลยค่ะ อ๋อวันพุธกลางคืนหมอพูดผิดนะคะขอโทษทีเนาะวันพุธกลางคืนที่ดูไปเมื่อกี้นะคะ วันพุธกลางคืนเนาะขอโทษทีค่ะที่หมอบอกผิดเนาะมาดูวันพฤหัสเลยค่ะว่าจะเป็นไงมั่งนะคะไพ่จะเตือนอะไรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรมั่งนะคะในดวงของคุณนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ระวังอะไรระวังในด้านของอะไรคะมีความเมตตามีความรักเพื่อนรักฝูงรักครอบครัวบางทีอ่ะ เขาเรียกอะไรการช่วยเหลือการดูแลการสนับสนุนคุณทำได้ในไพ่ใบนี้แต่บางครั้งเหมือนว่าเราเข้าไปช่วยเหลือเขามากจนเราไม่เป็นตัวเองบางทีเราอยากมีความอิสระเป็นของตัวเองนะคะการใช้ชีวิตคู่ก็เหมือนกันว่าโดนคู่ข่มขี่ข่มเหงหรือรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือว่าบางอย่างเราทำแล้วเรามองว่าดีแต่คนรอบข้างเราอาจจะมองว่าไม่ดีก็ได้อาจจะเป็นในด้านความคิดนะคะที่แบบว่าอยากคิดอะไรแล้วทำอย่างนั้นเลยแต่บางทีมันไม่ได้อย่างใจเราค่ะเหมือนโดนควบคุม control มากเกินไปพอเรามีอิสระกับตัวเองเรารู้สึกรักและให้เกียรติตัวเองมากขึ้นคุณก็เลยจะไม่กลับไปเป็นแบบเดิมนะคะในไพ่ใบนี้ขึ้นมาลักษณะประมาณนั้นเนาะคือทำอะไรก็ได้อยากรู้สึกสบายใจและใครถ้าเกิดว่า ทำงานที่ถูกต้องตามกฎหมายดีแล้วถ้าเกิดไปทำงานผิดกฎหมายต้องระวังนะคะการติดคุกติดตารางเนาะการมีการต้องเสียเงินเสียทองกับด้าน ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะต้องระวังไว้นิดนึงอันนี้หมอเตือนเฉยๆนะคะมันเป็นพลังงานโดยรวมเนาะอย่าดูแล้วเครียดขนาดนั้นนะคะถ้าเกิดว่าจะทำบุญทำทานหมอแนะนำนะคะปล่อยปลาปล่อยนกก็ได้ค่ะปล่อยปลาปล่อยนกแม้กระทั่งการบริจาคในการทำบุญเกี่ยวกับ น้องหมาน้องแมวก็ได้เช่นกันนะคะในไพ่ใบนี้นะคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่เครียดกังวลใจปล่อยวางไปแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะชีวิตไม่มีคำว่าสายถ้าใครเลิกลาไปกับคู่ชีวิตแล้วนะคะขอให้คุณพบเจอสิ่งที่ดีพลังงานที่ใช่ถ้าบางทีเราอยากอยู่กับตัวเองคุณอาจจะเป็นคนที่รักสันโดษก็ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระลักษณะประมาณนี้อาจจะเป็นดวงของคุณนะคะเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะมาดูคนที่เกิดวันศุกร์นะคะวันพฤหัสไปแล้วเนาะมาดูคนที่เกิดวันศุกร์เลยค่ะ ดวงคนที่เกิดวันศุกร์เฝ้าระวังอะไรบ้างคะระวัง ไมเกรนความเครียดนะคะระบบสมองนะคะระบบประสาทแล้วก็เลือดลมนะคะเพราะสุขภาพร่างกายคุณอาจจะแบบว่าทำงานหนักๆมามากรู้สึกว่าบางทีถ้าเกิดไม่สบายปุ๊บมันอาจจะเป็นอะไรหนักๆเลยทีเดียวนะคะในดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เนาะที่หมอเห็นนะคะดูแลรักษาสุขภาพให้ดีออกกำลังกายมั่งพักผ่อนให้มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ถ้างานถ้าเกิดกลับมาบ้านถ้าเกิดวันละได้ก็จะดีนะคะถึงเวลาหลับก็ให้นอนให้เต็มที่ให้เต็มอิ่มนิดนึงเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะจะมีระบบประสาทไมเกรนเลือดลมที่หมอบอกนะคะการทำบุญเนาะจะเน้นไปการทำบุญก็คือการเน้นในการถวายสังฆทานเกี่ยวกับของใช้ไม้สอยที่สำคัญนะคะหรือแม้กระทั่งการไปทำความสะอาดใน จะบอกว่าไงอะทำงานทำความสะอาดในด้านของวัดวาอารามค่ะคุณก็จะดีขึ้นนะคะในไพ่ใบนี้เนาะที่หมอบอกค่ะรักตัวเองให้มากๆนะคะบางทีมีเงินแล้วก็อยากจะมีอีกอยากจะรวยอะค่ะพูดง่ายๆเนาะคนวันศุกร์มีความทะเยอทะยานในเรื่องการเงินเยอะนะคะแต่ก็ต้องเคลียร์ตัวเองด้วยบางทีเหนื่อยหนักมากเกินไปก็พักบ้างนะคะที่หมอบอกเนาะ นะคะพักผ่อนมากๆเพราะวันศุกร์เป็นคนที่จะเกียรติตะกายนะคะอยากทำให้ลูกหลานอยากให้มีความมั่นคงให้ตัวเองนะคะอย่าลืมพักผ่อนตัวเองและดูแลให้มากๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะ มาดูคนที่เกิดวันเสาร์เลยค่ะพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เฝ้าระวังการใช้จ่ายค่ะการจับจ่ายใช้สอยบางทีหมดเงินไปนะคะเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับบริวารบุตรหลานหรือแม้การกระทำซ่อมแซมบ้านรถลักษณะประมาณนี้คือเดี๋ยวเสียเงินเสียทองอยู่เงี้ยค่ะเก็บเงินไม่อยู่ลักษณะประมาณนี้เนาะคนเกิดวันเสาร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก็บเงินอยู่หมอแนะนำให้เป็นเคล็ดนะคะเก็บ2กระเป๋า2ที่ค่ะ2ธนาคารจะดีกับตัวคุณนะคะการแก้เคล็ดนะ แล้วก็จะมีความตึงเครียดความกังวลในตัวเองบางทีเรามั่นใจว่าเราทำได้แต่สุดท้ายเราคิดว่าเราจะไปรอดหรือเปล่าในการลงทุนการทำธุรกิจการค้าขายอะไรบางอย่างนะคะขอให้เชื่อในเซนส์ตัวเองนะคะอวยพรให้ตัวเองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ใช่กังวลความเครียดความวิตกกังวลหรือบางทีให้คนอื่นกู้หนี้ยืมสินไปจนตัวเองเดือดร้อนด้วยต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะเพราะบางคนเข้ามาในรูปแบบนี้คุณจะรู้สึกเหนื่อยใจที่หมอเห็นนะคะ พยายามเนาะก็คือสิ่งที่หมอจะเตือนในการทำบุญก็คือ พยายามทำบุญกับคนยากไร้คนพิการนะคะจะดีกับตัวคุณนะคะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระได้เช่นกันที่หมอบอกนะคะดวงจะได้เปลี่ยนเนาะถ้าใครมีภาวะตรงนี้อยู่รีบไปทำเลยนะคะชีวิตจะได้ดีขึ้นเนาะมาดูคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยค่ะวันสุดท้ายนะคะดวงจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะคนวันอาทิตย์นะคะเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดทำงานที่ไหนทำเป็นที่เป็นทางจริงจังแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าโดนเอาเปรียบโดนความเขาเรียกอะไรนะพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือว่าจี้เรามากเกินไปนะคุณจะเป็นคนที่เปลี่ยนงานบ่อยคนวันอาทิตย์นะคะถ้าเกิดทนก็ทนทำจริงๆเป็น10ปี20ปี30ปีบางคนถ้าเกิดอยู่ไม่ไหวจริงๆนะคะแค่ที่2อาทิตย์วัน2วันก็ออกได้ค่ะที่หมอบอกเพราะว่ามีกับความอดทนความพยายามความขยันความมุ่งมั่นนะแต่ไม่ชอบคนที่เอาเปรียบนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นอีกวันหนึ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเห็นชัดๆเลยแล้วก็รู้สึกเวลาที่เราเข้าไปช่วยเหลือใครอ่ะคนอื่นน่ะเขาจะยินดีในสิ่งที่เราช่วยเหลือแต่เวลาเราเดือดร้อนเราพึ่งพาใครไม่ได้คนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างนี้นะคะต้องเป็นทำงานอะไรที่เป็นเจ้าของตัวเองธุรกิจตัวเองค่ะเราจะตื่นตอนไหนทำงานตอนไหนเราจะปิดตอนไหนก็ได้เพราะคุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะสิ่งที่หมอเห็นเนาะ การสวดมนต์ไหว้พระช่วยคุณได้เพราะคุณจะมีสมาธิและสติมากขึ้นเพราะคนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่เลือดร้อนนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดไม่ชอบใจอะไรผงผังเล่นเลยค่ะ จัดการเลยลักษณะประมาณนี้คือ จะบอกว่าถ้าเกิดไม่มาทำแล้วก่อนเขาจะไม่ทำใครนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะจะเหนื่อยกับบุตรบริวารคนรอบข้างแล้วรู้สึกว่า เราเป็นเสาหลักของบ้านที่หมอเห็นชัดคุณจะเหนื่อยมากที่สุดนะคะ แต่ขอให้หมั่นพยายามสวดมนต์ไหว้พระถ้ามีโอกาสนะคะ ไปถือศีลปฏิบัติธรรมหรือทานเจมั่งนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ หมอนิ่มนะคะกราบอนุโมทนาบุญด้วยขอให้บุญรักษานะคะ คนทั้ง 7 วันนี้เนาะ8 วันนี้ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะ ขอให้พบเจอคู่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ